โอท็อปสัตหีบ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสัตหีบ คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอสัตหีบ วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบขออนุญาตเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพ
สุภวระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทาน พระราชานุญาต นำพสกนิกรทั้งหลาย ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย
และอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล
โปรดอภิบาลบันดาลดล
โปรดอภิบาลบันดาลดล
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
สถิตเป็นกาลนานเทอญ
ตราบกาลนานเทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ถวายพระพรองค์ราชินี สดใส มหาราชา เป็น ราชินี งามกระจ่างเทียมทัพยาไทย
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ